โถ ผัดตัวถ้วยเต็มเลยแบบ
เอาก่อนนี่เอางูนะ นี่บ่ได้เอางูนะ
พอยังกันเฮ้ย ไปเฮ้ย ข่อยไปแป้งพังก่อนเด้อ สาไปถ่ายคลิปก่อนเด้อ แองแองบ่
ซุ่มซุ่มซุ่ม
ซุ่มซุ่ม สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สบายดียามแดงๆ กับบ่แดงเด้อพี่น้อง 8 โมง ไปมีที่นี่บ่ปะ มานั่งนี่เด้อ คือซุ่มเคย เฮ็ดกบไปกินมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดทุกคน มื้อเนาะ มื้ออื่นปุกตุก ปุกตุก ไปแล้วนะ
ไปค่ะ ผ่านจากไอ้ปอง ไอ้ปองระวังฉาก ฉากมันพุ่น
บอกโต โตภาษาแล้วโต
เขาจะไปฉากปองก็ไอ้ปอง
ปองก็บ่มีชาย
แล้วสายเขา
เอาหมอกนั่งบิวว่าแม่อยู่ในพี่เด้อ งูใหญ่ปะ
มันนี่งูใหญ่เลย มา ไปสากอยู่ไสบ่มีปลา
ขันเลยปะ
แต่งขันห้าเฮ้ย แต่งขันห้ามา
เอาหม้อใส่หม้อเก้
ใส่
มืดเนาะ อย่าแจ้งปานใด ว่าสิมีงัวล้มจักโตไว้พี่น้องเนาะ บิว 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 คอยหน่อย ก้มลง ก้มหัวลง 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 เฮ้ย เกี่ยวเลยเนาะ เกิดไม่ใช่ มาพี่ดอก มาแล้ว มาแล้ว นางเอกน้อยมาแล้ว มาพี่ดอก ค่อยๆ เด้อ มาป้านี่ ก้มลง ก้มหัวลง
เพได้สามเพน่ะ เอ้า เพ
เด้อ ฝนยังจะตกมีหน้ามีในคือเราดำหน้าได้มี เรื่องบุญทำทานแล้ว มีงัวสองโต กองบุญและหนึ่งกอง
หนึ่งกอง
กองหนึ่ง งัวน่ะสองโต สามเรื่องของมันชุมป้าเลย
สามโตแล้วนะ
ลงมาสามโต สามโต
สามโต
มาฟังนำกันพี่น้อง ค่อยๆ ลูกหลาน ค่อยๆ ก้มลง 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 ก้มหัวลง ก้มหัวลง โอ้
ป้าใหญ่นี่แหละ
พี่ มาป้าพี่ มาป้า
งัวอยู่สามโต และกองบุญสามกอง
นั่งลง นั่งลงก่อนลูก
สามกอง งัวสามโต แล้วเราเลยมอบใส่พ่อใส่ลุง แล้วเขาก็มอบใส่แก้วใส่เขย
บ่ได้ประตูมาส่ง
มือมันเฮ็ดนะ
ค่อยลูก สบายดีก่อน สบายดี สบายดี นั่งลง ทางนี้ปัวเนี่ย
จบงามแล้วเนาะ เฮ็ดบุญนี่ ผักโปโลโปเก้นเอาได้สิ บ่จักหยังบ่จัก ไข่บ่จักนั่น คนใหญ่แหละก็เฮ็ดจบเจือแน่
พังปูก่อน ฮะ
บ่หาว่าพักนะมีแล้วเขาจะบ่อยากว่าพักไปก็ใหญ่
แค่ในตุดิน เดี๋ยวพ่อรู้อะโอเค
เฮ็ดได้มันแซ่บว่ะ
โอเคจะเอา บายบาย
เฮ็ดแล้วโนมันผัก
จะเอา แล้วมันสิบอกเอ้ยแม่เอาให้
ผักไปพุ่น เขาไปกินเลยนะบ่อนอื่น ครับผมมา
ในสุดินบ่คือในตะเวน
เนาะ
โอเค
โอ้ก็ช่อยเจือนี้เนาะเฮ็ดแล้วแล้วโลดบ่ติเอา
ป้าเนยมาลูกไปน้ำป้าเนย น้ำป้าลูกเด้อคอย
เขาอยากเว้านำกัน
คอยเด้อพี่ป้าเนยอยู่พี่
ลูกหลานเนี่ยนี้
บิวพี่น้ำป้าเนยอยู่
ในไหนมันก็สิพักเฮ็ด เบิ่งช่วยกัน
โอเคนะแม่เอาให้
เวลายายเข้านั้น ยายเข้ายายน้ำนั้น คือที่ยายพุ่นยายเต็มตัวนั้น ไปยายให้มันพอมาโลดมาโลด โอ้ ให้มันพอโลดมาอยากมาโลด ยายไปเหยียบขยะบ่ครับ แล้วกับอัน ผ้ามีดนั่น ได้ให้เอามาเด้ผ้าไผ่ผ้ามันเด้ ว่ามาถามผ้านี่ มีได้
ให้อ้วนเมื่อบ่ อ้วนเมื่อไร เบิ่งของมันมาใส่งาน อ้วน เมื่อไร มานี่มานี่
โอ้ยก็บอกอยู่ มา เรามาเนี่ยไม่รู้สึกว่าโอเคบอกคุณแม่ปลามาให้ มาอีกมาอีก
<laughs> เมื่อละ แป๊บนึงจังเมื่อจับกล้องให้หน่อย โดยสบายดีจ้า
มันมีกล้องอ้วนจะ
<laughs>
เขาบดนี่พอเนาะ แต่มาบดนี่เนาะ
ผู้ใดย่านเด็บมันหักบ่ต้องจกกับยายพี่น้องเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> ว่าท่านนี่เหรอว่าเพิ่นกะ
โอ้ยบ่หักง่ายหรอกป้าเอ้ย
บ่ได้หักได้
จกผมมึงนี่น่ะ
เป็นยังนะ
เจ้ากูเอ๊ะเอ๊ะ
ยังนะ
เป็นยังนะเช็ดน้ำหูน้ำตานะ ฮะ
ฮะ
ໄປເອົາແມ່ຕິບຢູ່ນອກນະ ເຈົ້າໄປ.
ປ້າຊິຈົກດອກ ເອງໆ ເລີຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຫານບໍ່ຈັກແມວບໍ່ຈັກແອງບັດນີ້.
ແມ່ທັດກະເຮັດ
ເບິດແລ້ວບໍ່?
ໃຈຊິຂາດໄປເລີຍ.
ມາເຈນ. ໂອ້ຍ ອີແດນນີ້ກໍໄດ້ຍ້ອນ ອີນາງຍອງນີ້ເຮັດໄປແລ່ນຢູ່ແທ້. ອັນນີ້ນະ ອັນນີ້ນະ ອັນນີ້ເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ເຫັນເດ້ ນີ້ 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 ອັນນີ້ ນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ ນີ້ ຫົວ ອັນນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ ນີ້. ບໍ່ມີດອກແມວໆ ແຫຼະ ຜູ້ໃດອອກມາກໍຄືບໍ່ໄດ້ມີແມວໆກ່ອນ.
ມີເຈົ້າໄປຕັກແກງໄກ່ໃສ່ກະໂຕກໄວ້.
ໄປເຮີ້ຍ ວ່າເອົາມາຖ້ວຍພຸ້ນນະ. ບໍ່ປຽກ ບໍ່ປຽກເພິ່ນວ່າ ເຈົ້າວ່າກະປູຈັກແລ້ວ ມັນເຂົ້າມັນອອກຢູ່. 8 ໂມງ 19 ນາທີ. ຮະ? ເປີດແຟລດບໍ່ໄດ້ບໍ່? ເອີ ໂອ້ຍ ປ່ອຍໃຫ້ມັນມືດເຖາະ. ໃຊ້ບ່ວງບ່ຽງຢູ່ເຖາະ.
ໃຊ້ບ່ວງ
ເດ້ ໃນກະຕ່າ. ຕັກໃຫ້ມັນທໍ່ກັນແດ່ໃນຖ້ວຍນະ.
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ. ກອງບຸນຈັກກອງ? ສາມບໍ່? ເອົາອອກກວ່າ. ໃສ່ນ້ຳອີກແນ່ ພໍສົດ. ໂອ້ ຄົນຕັກນີ້ບໍ່ທ່ຽງເລີຍ. ບໍ່ແມ່ນ ກະຕັກ.
ຕັກໃຫ້ເຕັມເດີ ເຕັມມັນຕ້ອງຕັກໃຫ້ເຕັມ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນຖ້ວຍໜຶ່ງມີຕອນຕັ້ງຕໍ່ຕອນຕິ ນ້ຳຕັ້ງຕໍ່ນ້ຳແມ່ເນາະ. ໂອ້
ປ້າ ຈັກພາ
ໂອ້ ພັດຕົວຖ້ວຍເຕັມລີເລີຍ.
ຫົວມັນນະເຮີ້ຍ.
ເວົ້າເພິ່ນນີ້ແຫຼ້ວ ພັດຖ້ວຍເຕັມກໍເຕັມວ່າ ພັດຖ້ວຍອັນ ເພິ່ນວ່າຫົວມັນ ເພິ່ນວ່າ. ໝໍ້ໄຟນີ້ບໍ່? ໝໍ້ລາວບໍ່ຕົນ ຊ່ຳບໍ່ອັນໂຕຊື້ມາແຕ່ປາກຊັນນະ? ຮະ?
น้ำมันใช่เฮ้ย ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่น ยังเฮ้ยนะ ยัง โอ้ย เมื่อยน้ำดี เบิ่ง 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 ลุ้นเลขมา โอ้ย อีกระปูกูดีกว่าเนาะ ลุ้นเลขมึงเนี่ย มึงเนี่ยเฮ็ดหยังได้ลุ้นเลขได้นะมึงเนี่ย ไปกระโตกชีวินวันนี้แหละ
ผ่ายมันยังตั้งอีก
ท่านบ่พอจัง เฮ้ย กระลิ่งแล้ว
เสือตาราง
เสือบ่เฮ้ย ยัง
253
เด็กงู
เลขยังไงบ่
อู้
ให้ได้งูแต่เอาที่เจ็ดจอก บ่มี บ่มีเด็กงู บ่ได้บอกเด็กงู
บ่มีเลขงู
บ่มีไผชื่อเด็กงู
งูบ่
เบิดดุนเลยเด้อ
เลขหยัง งูกับหยัง
ยังแต่บน บนนั่นแหละ
เออ ยังลุ้นอีกนึงค่ะ
สองตัวออกเลขงู 32
มันไม่มีแอ่งเลย
บนออกเลย บนแล้วเลขงู บนแล้วเลขงู ล่างยัง
ยังเหลือล่างบ่ เอาไป
อันนี้บอกสองตัวบน 32
มันเป็นที่แม่นนะ หา มันหาตัวไปสองที่งู
เห็น เห็น 36
ข้างหลังก็เห็น เห็น
แต่เห็น 36
เข้าเฮ้ย ไป
มีฮอดแต่ 30
เดี๋ยวสิจ่ายเงินค่าเลขก็ มุ้ยไปถึกเลย
มีแต่กะปู กบ กบ ไก่
ไป แล้วป้าว่าเขาว่า
งู งู 32
เห็น
36
พาเข้าไปเพิ่นว่า มีแฮงโยมาเข้าอยู่บ้านนี่
เลขเห็นเลขงู
บ่มีแฮงเยอะแล้ว มีแฮงโยเข้า
เบิดเลยติ เบิดเองเลยบ่
<laughs>
เห็นกับงู
บน บนบ่งูน่ะ
บน เออ งูบน
เอาก่อนนี่เอางูน่ะ นี่บ่ได้เอางูน่ะ
บน 32 ล่าง 36
มาสามจะดีนะ คนข้างล่างมันใกล้ของเขา ซื้อ 39 36
เฮ้ย มันบ่แองเบิ่งนำเพิ่นบัดนี้
ใส่เขาเบิดเลย
เออ ไปไป ใส่ ใส่อันนี้บ่อนนี้เด้ค่ะ ยัง ยัง ยัง
แม่ว่าไปก่อนนะ
เออ เอาไป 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 ยัง นี่ นี่ หม่อง นี่ หม่องจ้อๆ นี่ เด้ เพิ่นกินแล้วเด้
กินแล้วกันดิ อดเอา
กินแล้วจังกิน
เดี๋ยวนะ
อะไร เลขก็บ่ถืกอะ เพิ่นกินแล้วจังกิน
อะไรคะเลขไปนะ หมดเนาะ แล้วเรากะ แล้วละ พ่อแม่พี่น้อง ซุมเนาะ ซุมเขย ย่อข้าวย่อน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้
เออ จักหน่อยก่อน แล้วก็แม่ป้อน แม่ป้อน ป้อนเด็กน้อยก่อน เพิ่นเฒ่าคนเอาก่อนเด้อ
มาอยู่เขา โอเค สาวพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้สาวเพิ่นสิขอจบไปก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วก็เก็บกระโตก ล้างถ้วยล้างบวงแล้วบัดนี้ เหลือแต่มื้ออื่นมื้อฮือบ่ตึงพอแล้วพ่อพี่น้องเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ ขอกล่าวว่าสบายดีเบิดสู่ทุกคนเนาะ